สวัสดีครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้พามาดูเจ้า Lifan 250คันนี้นะครับเพิ่งต่อสายไฟเสร็จ เพิ่งเดินสายไฟเสร็จเมื่อกี้นะครับ ใช้เวลานานหน่อยเนื่องจากว่า Lifan ระบบไฟ อาจจะต่างจาก Honda กับพวก Yamaha ไปเล็กน้อยนะ ช่างบอก ใช้เวลานานหน่อยแต่เพิ่งต่อเสร็จไปเมื่อกี้ครับตอนนี้กำลังเก็บงาน เป็น Lifan 250ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไม ถึงเป็นผมทำไม่ได้ไบค์แต่ถึงเป็น Lifan เนื่องจากว่า ผมทำงานอยู่ กับพี่เขากับเจ้าของรถคันนี้กับคนที่ทำรถคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝาก ช่อง YouTube เจ้าของหัวหน้าผมไว้ด้วยนะครับ โมเมโรซ่านะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาครับพามาชมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครสนใจโกคาร์ทหรือสนใจมินิไบค์ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทาง Facebook ส่วนตัวชนินทร Facebook ส่วนตัว Unlove Bubble Unlove Unlove หรือ คอมเมนต์ได้เลยครับ หรือว่าไปติดตามก็ได้ในช่อง โมเมโรซ่าก็ได้นะครับ เนี่ยอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับเนื่องจากร้านอยู่ ใกล้ถนนแล้วครับอันนี้ไม่ได้ทำที่ร้านนะครับอันนี้ยกให้พี่เขาทำให้ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม